แตก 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 รถ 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 อันนี้ล่ะ รถบัสเหรอ เอาแม็กอยู่ไสบัดนี้ แอร์ 400 บาท เดี๋ยวได้ตังค์
อันนี้ทำอะไรครับ
สวัสดีครับ จ่ายอันค่าน้ำมันรถ ไปศรีสะเกษ พรุ่งนี้ครับ 22 ห้วยทับทันครับ อบต. เมืองหลวงนี่เนาะ อบต. เมืองหลวง ห้วยทับทัน ศรีสะเกษ ระยะทางจากบ้านพักหมอลำไป อบต. นะครับ เมืองหลวงห้วยทับทัน 267 กิโล พี่น้อง รถจักคันนี่ อันนี้รถที่ต้องจ่ายค่าน้ำมัน ซึ่งบ่ได้เกี่ยวกับเหมาส่วนอื่นๆ กับ 20,000 กว่าแล้ว อันนี้แค่ครึ่งหนึ่งนะ อีกครึ่งหนึ่งคือเป็นอยู่ในเหมา ประมาณ 40,000 น่ะพี่น้อง ค่าน้ำมัน
เฉพาะขาไป
ใช่ นี่สิว่าหมอลำแพงบ่ได้พี่น้อง ช่วงนี้มันค่าน้ำมันมันหลาย เฉพาะค่าน้ำมันก็ปาไปแล้วครับ แม็กข่อยอยู่ไสวะ
เราจะออกเดินทางตอนไหนครับ
รถคอนวอยกะ ในแลงนี่ครับ ตอนนี้รอกันอยู่ ในแลงนี่ พี่น้อง สิว่าเพิ่งให้ฟังนี่ เงินมื้อวาน ออกงาน 10 มื้อ เหียส่ำนี้ล่ะ ก้อนมันใหญ่ แต่ส่ำนี้ เฮ็ดเป็นอันนี้ไว้ครับพี่น้อง เฮ็ดเป็นตับเป็นตับไป เวลาน่ะมันจั่งง่าย ก็คือไปยื่นไปยื่นไปยื่นเลย มันก็จะกระชับเวลา แต่ทำทุกครั้งที่ยามมื้อเช้า เวลาเฮาเล่นเสร็จก็เฮ็ดแบบนี้ ทุกครั้งที่ก่อนเดินทางครับ จะบ่ไปรออยู่ปั๊มน้ำมันคือคณะอื่น คณะนี้ก็คือจ่ายเป็นรายเป็นรายไปเลย ไผแล้วก่อนก็ออกก่อน
อีห่านี่มันอยู่ยากครับ
แม็กข่อยก็จักอยู่ไส
แต่ฉันซื้อมามืออยู่กันไหนไสครับ
เสียดีนี่แม็ก มันเป็นหยังจั่งเสียดีแท้ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาครบไปรถก็ได้ มีรถ ไปแล้วคันหนึ่ง ไปแล้วหนึ่งคัน อันนี้รถบัส 2,700 รถบัสนี่เครื่องมันใหญ่พี่น้อง รถบัสเครื่องใหญ่ก็ต้องค่าน้ำมันสิหลายกว่าหมู่
ใส่แอร์
แม่น รถแอร์คันหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้เฉพาะค่าน้ำมันนะครับ 2,700 ขาไป ยังไม่รวมค่ารถอีก แล้วก็ขากลับอีก เอาตีไปเอาคันละหมื่น รถบัสสามคันนะครับ หาลางคนเจ้าภาพงงเด้ว่า เอ้า คือบ่ราคา 170,000 180,000 คือตั้งแต่พวกไอ้บอย ศิริชัย ใจเกินร้อย คือจั่งเสียงวิหค ช่วงนั้นน้ำมันมันยังถูกอยู่เนาะ แต่นี่ แม่น ตอนนั้นมัน 20 กว่า เดี๋ยวนี้ 30 เท่าใดบาท
34 กว่า
34 บาทพี่น้อง ขึ้นมาอีก 10 กว่าบาท
ปิกอัพเติม 500 ได้ขี่ 3 มื้อบ่
เอา 500 เติม 1,000 นี่ซ้ำ 500 ตะกี้เด้ อีกเท่านึงอะพี่น้อง ค่าน้ำมันน่ะมันแพงครับ
สมัยตะกี้นะ โซล่าลิตรละ 7 บาทพี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังว่าแพง
ต้องบอกเจ้าภาพด้วยว่าเหตุผลที่ราคาไม่เท่ากันแต่ละพื้นที่คือขึ้นอยู่ที่ค่าน้ำมันด้วย
ใช่ ค่าน้ำมันใกล้ไกล ใกล้ไกลพี่น้อง
อันนี้
ถ้าใกล้ก็ต่อรองกันได้ คุยกันได้ คือมันขึ้นอยู่กับค่าน้ำมัน <laughs> และก็อีกอย่างหนึ่งเทศกาล เทศกาลปีใหม่ สงกรานต์ ลอยกระทงเนาะ ลอยกระทง ปีใหม่ สงกรานต์ อันนี้อีก
บวช
งานบวช งาน
ออกพรรษา
ออกพรรษา พี่น้อง ราคาจะไม่เท่ากัน เป็นจะอัพขึ้นมาเด้
ฉันไปฉีดยามา ฉันจะไข้
เป็นหยัง
เออ ว่าแต่เข้าบ้านเนี่ยเสียเงินหมด
<laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้รถแต่ละคัน รถตัวนี้รถรวมหมด จะค่าอะไรวะ เดี๋ยว รถบัสสาม รถคอนวอยสาม เป็นหก เจ็ดรถชุด แปดรถอันนั่งร้าน เอ้ย แปดรถอันฉาก เก้ารถคว้า 10 รถลากพระ 11 รถไฟ 12 รถตู้ ไอ้รถตัวตู้ลำโพง 13 รถตู้ลำโพง 14 รถตู้ลำโพงกับเครื่องเสียงเดี๋ยวกู
รถจอ
เออ 14 รถจอ 14 คันนะพี่น้อง รถอะ รถ 14 คัน เสร็จแล้ว พี่น้อง นี่ครับ เงินจ่ายค่าตัวลูกน้องเรียบร้อยเมื่อคืน อันนี้หลักฐานคือเฮ็ดเป็นตับเป็นตับไปเด้
อันนี้คือกำไร
นี่คือกำไรครับ นี่คือกำไร บ่เป็นหยัง ถือว่าไปฝากผลงานกับพี่น้อง แค่ว่าพี่น้องม่วนแล้วก็ฮู้จักขวัญใจแฟน มันก็ดีใจแล้วครับ
นี่ก็กำไลพี่น้อง กำไลข้อแขน
อันนี้เหรอ ก็จะเป็นตาดีเนาะ ย่างว่าช่วงตอนที่แรกเด้ รูมามาเป็นหยัง
หัวหน้าสองคนเปลี่ยนไป
ไม่ อันนี้มีคนซื้อให้จริงๆ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ แม่บอกว่าไม่ต้องบอกชื่อสักวัน ขอบคุณมากๆ แม่ที่ซัพพอร์ตหลายๆ อย่างนะครับ ขาดเหลืออย่างนี้ก็ซอยได้ตามที่แม่ซอย
ใช่ครับ แล้วก็ฝากขอบคุณ FC ทุกคนด้วยนะครับ
ใช่ ที่ซอย
สนับสนุน
สนับสนุน ทุกๆ คอมเมนต์ ทุกๆ ไลค์ ทุกๆ แชร์
อ่านหมดเนาะ
อ่าน มาเวลาว่างก็มาเลื่อนอ่าน ลางเทื่อเห็นออนเฟซสีเขียวเป็นหยังเด้ ลักเบิ่งย้อนหลังแล้วก็ลักอักยิ้มอยู่ ส่วนใดที่เอามันปรับปรุงได้ก็ เอาจุดบกพร่องที่ FC เป็นกระจกส่องให้พวกเฮาอะครับ ก็เอามาปรับปรุงแก้ไขพัฒนา แล้วตอนนี้แดนเซอร์ที่รับมาเรื่อยๆ จะบอกว่าตอนนี้ 60 คนแล้วครับ แต่ 60 นี่ ปัญหามันก็คือตอนนี้คือชุดเรายังไม่พอ จะเห็นพี่น้องว่า พี่น้องจะเห็นว่า แถวหน้าสีหนึ่ง แถวหลังสีหนึ่งอยู่ ก็คือตอนแรกว่าจะไม่ทำวงใหญ่ขนาดนี้ ฤดูกาล 2 ว่าสิไปแบบมินิ แต่ด้วยความที่บุคลากรเพิ่ม ตอนนี้สั่งขยายเวทีนะครับ เมษานี้ก็น่าจะเห็น 12 ห้องเหมือนเดิมนะครับ 12 ห้อง
แล้วก็ทำโชว์ใหม่ไปอีก
ทำโชว์ใหม่ไปเรื่อยๆ ให้มันสมค่าจ้าง คือพี่น้องจ้างมาในราคา 200,000 กว่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าแดนเซอร์หน่อย เพิ่นก็ว่าไปอีก คือหลายคนก็บ่เข้าใจว่าเฮาไปหมอลำขนาดกลาง ฉะนั้น
ปีกนกเพลงเปิดตัวหัวหน้างามครับเด้อพี่น้อง
ฮะ นั่น ต้องมีลุ้นเด้อพี่น้อง เพราะว่าปรับโชว์ใหม่
ใช้ผ้าพีช ผ้าพีชไม่อัดกลีบนะคะ
ครับ
สวยมาก งามอีหลี
ไปไหนเนี่ย
เดินไปจ่ายค่ารถ ไม่รู้มาครบหรือยัง เอา ก็เห็นคันนี้ ไปใส่เหมือด
เอามากระถ่ายอยู่นี่ด้วยนะ
แม่นบ่ เอาไหนว่ารถ ไหนว่ารถไหนมา ว่ารถอัน อหย่างก่อนรถขาวอีกคันหนึ่งไง
กำลังมา
กำลังมา
ก็กำลังเข้าตลาดช่องจก
รถไอ้ไหนน่ะ มัน 267 กิโลนะครับ 2,400 แมนเอาไปแล้ว เราไปจ่ายรถบัส รถบัสนี่ก็ดีๆ พี่น้อง มาจอดอยู่ตลอดเลย มาจากสิงห์บุรี ซึ่งพ่อเองก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาแล่นนำเด้ <laughs> พอมาแล้วติดใจ บอกว่าหัวญาติใจดีซะงั้น
ขับรถไปไหนนะ
จะดีหรือบ่ดีอยู่ แต่มอเตอร์ไซค์บ่ได้มาขี่อีก
ฮะ
มอเตอร์ไซค์ใคร ฮะ
ผลไม้ไว้รถ
รถใครนะ รถบ้านหลังเนี้ย เอา พ่อมาแต่ไสนา
มาแต่นี่ล่ะ
ครับ
รถไม่มีเกียร์
ก็รถออโต้ รถก็เลยไม่มีเกียร์
รถของผลไม้ว่ารถ
267 กิโล
โอ้ย จ่ายไวเลย
จ่ายแล้ว
งั้นผมไปคืนนี้เลย ไป ไป
เอาเดี๋ยวนี้ พ่ออ้วนมาหรือยัง
นี่ครับ
ไป เรียกขึ้น เรียกขึ้นรถเลย ไป
พ่ออ้วนมาหรือยัง
นู่น อยู่บนนู้นป่ะไม่รู้ อาบน้ำมาฝากผมมาก็ได้มา
เออ
ทำไมอะ
อายทำไม
อายทำไม
อายคันนั้นหน่อย
อันนี้ฝากนะเนี่ย หลักฐานอยู่นี่นะ ในคลิป
แล้วมันมืดมันไปได้เหรอวะ
โอเคนะครับพี่น้อง อันนี้คือค่าใช้จ่ายที่เพชรต้องจ่ายก่อนออกงาน
มันเป็นต้องบอกว่าเป็นแค่บางส่วนด้วย
เป็นบางส่วนเป็นบางส่วนนะครับผม พี่น้องครับ มื้ออื่นอย่าลืมพ้อกันนะครับ อยู่ที่อบตเมืองหลวงนะครับอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับขวัญใจแฟนเต็มวงครับพี่น้องเราพ้อกันครับพี่น้อง ขอบคุณครับบ๊ายบายไปดูไปดูไปดู ไปดูเขาซ้อมเต้นเร็ว นั่นไงรถอีกคันมาแล้ว
ก็มันจะแซง
ลุกขึ้นมาสู่ในวันที่ใจอ่อนแอ มีรอยบาดแผล บอบช้ำไม่เคยหวั่นไหว ยังเป็นขวัญใจแฟนเพลง ยังเป็นขวัญใจหน้า